ล่วงน้อง ล่วงน้อง ตาแทบ พี่กลัว พี่ทำอะไรลงไปพี่ทำอะไรลงไปพี่ไม่รู้ตัว คือปืนกระบอกเนี้ย feel มัน อารมณ์คล้ายๆ เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ปะที่เขาเสกตามารกันอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยคือเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วก็มีอะไรแบบมีงูเลื้อยออกมาแต่นี่เป็นหัวกะโหลกลอยออกมาโคตรสวย อีกแล้วกูโดนอีกแล้ว เอากูยันสิ้นปี ชื่อแต่สวยจริงจริงๆอันเนี้ยน่าซื้อแต่ไอหมัดรอบที่แล้วอ่ะไม่น่าซื้อ ขออนุญาตใส่แว่น OPHTUS ไปด้วยครับ ใส่โค้ดPRIMKUNGลดไปเลย100 บาทนะครับนอกจากนี้นะครับแว่น OPHTUS เนี่ยเขา X นะครับผมกับ BTS นะครับผมเตรียมเปิดให้บริการปลายเดือนธันวานี้นะครับผมทั้ง3สถานีนะครับก็จะมี BTS หมอชิดนะครับอโศกแล้วก็ศาลาแดงนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับผมที่แฟนเพจแว่น OPHTUS นะครับ มาเรามาดูเรื่องปืนกันต่อคุณผู้ชมแน่นอนโดนอยู่แล้วนะครับโอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิทีมงาน Free Fire คุณทำของออกมาขายมันต้องอย่างนี้สมบูรณ์แบบครับอันนี้ชมแบบคือชมจริงๆนะไม่ได้กูส้นตีนเลยนะเว้ยชมจากใจจริงๆครับไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาครับทุกคน เหมือนเดิมครับถ้าสนใจอยากจะได้นะครับเพชรไม่พอ The Hunt Shop add ไลน์ไปคุณผู้ชมปลอดภัยรวดเร็วแน่นอนไป9เพชร อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้โอเคโอเคโอเคก็ยังคืออยู่ในแก๊ปอะ ก็คือยังอยู่ในแก๊ปอะเพอเผยไอ้ปีมันไม่เหมานะมาแล้วหนึ่ง มาก่อนเลยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปืนแล้วก็กระเป๋าจบเรื่องเงียบ คือจะไม่ให้ผมลุ้นก็ไม่ได้เพราะอะไร เราเคยได้แบบที่มันแบบไม่ต้องเหมาไงคุณผู้ชม แต่ไม่ใช่กับอันนี้ฮะ <laughs> ส่งท้ายปีอ่ะ ยังมึงไม่ใจดีกับกูหน่อยหรอ ส่งท้ายปีอ่ะใจดีกับกูหน่อย เอาไป เหมาฮะ เปลี่ยนชื่อ แม่งมีคนใช้ไปแล้ว ใครใช้ชื่อไปอ่ะ เมาฮะ ก็ตาม step นะบวกค่า status นะครับแล้วก็แถบชื่อสังหารนะครับแล้วก็เปลี่ยนโมเดลใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่ดูนะว่าถ้ามันคืออะไรเพราะเราอัพไปเลยนะครับค่อยไปดูทีเดียว ไม่ใช้ละไม่ใช้ละไม่แบบไม่ไปหยอดตู้แล้วนะครับ ใช้แบบเงินอัพไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมไม่เสียเวลาดีนะครับแล้วก็คือมันไม่เหลือนะครับมันดูพอดีอ่ะคุณผู้ชม อาจจะต่างกันไม่กี่ร้อยเพชรหรอกนะครับแต่เอาชัวร์ดีกว่านะครับประสบการณ์มันสอนเรานะครับแถมเรายังมีลดราคานึกออกปะประสบการณ์มันสอนเรานะครับ อันนี้เป็นเป้านะครับผมว้าวหูยเอฟเฟกต์สวยว่ะเชเอฟเฟกต์สวยเชเอฟเฟกต์สวยเลย โหเนี่ยคุณจะทำดีคุณก็ทำได้ Free Fire ถ้าคุณตั้งใจอะ ผมถึงบอกถ้าคุณตั้งใจคุณก็ทำได้ เลเวล6แล้วนะครับผมนี่เป็นโมเดลแล้วก็ปลดล็อก ability นะครับผมเมื่อ HP ศัตรูของคุณเหลือน้อยกว่าที่กำหนดการโจมตีของคุณจะสร้างความเสียหายพิเศษใช้เป็นหมื่นเพชรเหมือนกันคุณผู้ชมใช้เป็นหมื่นนะครับผมการอัพปืนให้ตันเนี่ยนะครับแต่เขาดูท่ามันหน่อยดิไม่ดูเลยเมื่อกี้โอ้โหเหมือนโดนปีศาจสิงอ่ะโอ้โห ใช่ โดนสวยจริงคุณผู้ชมคือสวยชมอะไรที่มันไม่โอเคเราก็ว่าให้เขาได้ปรับปรุงผมเห็นคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหพี่ปิมด่าเกมอย่างนั้นเฮ้ยเราเป็นผู้เล่นน้องเข้าใจเลยผิดหรือเปล่าเราเป็นผู้เล่นเราคอมเมนต์เรา
Time for us.
complain อะไรไม่ดีเขาจะได้ปรับปรุงต่อไปมันจะได้ดีไงนึกออกไหมมึงเสียตังค์อ่ะมึงก็ต้องอยากให้มันคุ้มถูกปะเรื่องแค่นี้ต้องให้สอนเหรอเปลี่ยนท่าเลยโอ้โหแม่งเต็มไปหมดเลยว่ะคุณผู้ชมอันไหนเก่าเราออกนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตนะใส่อันใหม่เข้าไปนะครับนี่ละสวมใส่ โชยดิลูกโชว์หน่อยดิ
Time for us to reunite.
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ปีไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มีเยอะเกินไปโทษที
Time for us to reunite. To reunite.
แต่มันคือปืนอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลย เดี๋ยวขอดูหน่อย AN94 อ๋อปืนนาจาเฮ้ยแต่อันนี้คือ damage 2อัตรายิง1อ๋อแต่อันนี้มันคือ damage 1อัตรายิง2ไงคือมันนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมคอมกันอ่ะนึกออกป่ะคือพูดตรงเขาจะทำมาหลอกขายมึงอ่ะเขาก็ต้องแบบฉลาดพลิกลิ้นหน่อยหรือเปล่าถูกไหมอันนี้ผมเติมมาแล้วนะครับก็จะได้คือเป็นธีมของมันอ่ะนะครับผมเหมือนเดิมนะ
Time for us to reunite.
The Hunt Shop นะครับใครสนใจ add ไลน์ไปเลยนะครับเปลี่ยนชุดหน่อยไหมการแต่งตัวมันก็ต้องคุมธีมปืนสีม่วงมาใส่เสื้อสีเขียวเป็นเซเว่นมันใช่เรื่องไหมล่ะ มีไหมนะไอปีมันจะมีชุดสีม่วงๆหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าโอ้โหใช่ไหมมันใช่ไหมอันนี้โอ้โห
Time for us
ม่วงแบบโอ้โห
to reunite.
ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ปิมเปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนให้หมดคือเราคุมธีมเลยคุณผู้ชมสีม่วงเลยนะครับแม่งเชือกกระเป๋าแม่งอย่างใช่อ่ะคุณผู้ชม
Time for us
อุ้ยมันไง
to reunite.
เหมือนปีศาจเคลื่อนที่อารมณ์ประมาณว่า พลังสังหารอะไรอย่างเงี้ย เพ้อหมุนหน่อยไหมขำๆคุณผู้ชมไหนๆสิ้นปีแล้วนะครับจริงๆอ่ะช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยเขาน่าจะมีอะไรลดราคานะมันลดราคาให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเด็กบางคนก็จะได้แบบมีกำลังใจในการเก็บ มีกำลังใจในการเล่นกิจกรรมบาบรานะครับเราเก็บหมดเลยไหมคุณผู้ชมเราเก็บหมดก็ได้นะเพราะว่าเพชรไม่น่าเยอะมากนะครับ จริงๆก็เยอะอยู่ฮะโอ้โหแม่งวันนี้ผมเผาเพชรไป เกือบ 20,000 น่ะช่วงสิ้นปีช่วงปีใหม่เนี่ยผมอยากจัดกิจกรรมแจกอะไรกับน้องๆจังเลยอะ เอาอะไรกันดีคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปคุยกับ The Hunt Shop ดีกว่า หาอะไรมาแจกให้กับน้องๆที่ติดตามช่อง PRIMKUNG และชอบเล่น Free Fire อะไรอย่างเงี้ยนะครับหาอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกกันดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้เรามาเปลี่ยน skill กันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปเล่น 4-4 นะครับช่วงนี้ พยายามดู
Big things can come from small beginnings.
skill อะไรใหม่ๆนะครับผมเฮ้ยหลังจากที่ลองเล่นไอ้ skill ลิงอ่ะเฮ้ยสนุกดีนะสนุกดีนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เล่น skill ใหม่ๆก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับปล่อยโดรนไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะ100 เมตรด้านหน้าปล่อยคลื่นระเบิดรัศมีกว้าง5 เมตรลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ไม่เฟี้ยวนี่คืออะไรอ่ะสร้างโล่ด้านหน้าขนาด5 เมตรลดความเสียหายที่ได้รับ 65% เป็นเวลา5 วิ ยกเลิกผลของโล่เมื่อผู้เล่นทำการ ยิงคืออะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยแต่นี้น่าสนว่ะคือคล้ายๆกับไอวอลอะไรอย่างงี้ไหมอัพเลย อัพเลยอัพเลยคุณผู้ชมกูโดนอีกหลายเพชรอยู่เนี่ยนี่เราเลเวล6ยังเลเวล6แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเอา skill นี้ไปใช้กันดูวันนี้พยายามหาอะไรเล่นใหม่ๆจะได้ลองปืนใหม่ด้วย AN อะไรนะชื่อปืนกูยังจำไม่ได้เลยสภาพเถอะปิมเพื่อนๆอยู่ว่างๆตอนนี้เนี่ยกำลังนั่งดูคลิปวิดีโออย่างสนุกเนี่ยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างอยากจะให้จัดกิจกรรมอะไรหรืออยากจะให้แจกอะไร
To reunite.
ลองคอมเมนต์ดูแล้วผมไปคุยกับทาง The Hunt Shop นะครับว่าเฮ้ยสนใจเป็นสปอนเซอร์ให้กับน้องๆไหมคะนึกออกป่ะเดี๋ยวกูไปแยบให้ลองท่าใหม่ดิ เย็ดเย็ด ชอบผมชอบท่ามันมากเลย ไปไว้เพื่อนๆ skill มันเป็นยังไงอะคุณผู้ชมลองกดใช้ไหม อ๋ออย่างนี้เหรอเหมือนไล่ฮาร์ดเหรอเจอละ ห้าวไป ปิมห้าวไปปิม skill กดใช้ไปแล้วด้วย โอ้โห เป่าโยนนะเป่าโยนช่วยด้วยฮะ ช่วยด้วยฮะผมไม่ได้โยนนะฮะผมไม่ได้โยนช่วยด้วยครับ เป่ายนฮะ
Double kill.
ตาแรกคุณใช้ผมเปิดมาชนะเลยเฮ้ย คุณไม่เบื่อหรือไง มันถึงเวลาละที่ผมจะต้องใช้ buff ของแว่น OPHTUS แล้วครับคุณผู้ชมใส่โค้ด PRIMKUNG ลดไปเลย100 บาทนะครับ ขายของได้ตลอดเวลากูของจริงไหมลูกค้าก็ถึงได้รักไอ้ปิมไง ติง แค่นั้นแหละเอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้วเลิกตลกโปกฮาแล้วคุณผู้ชมไม่เมื่อกี้คือเราได้ test skill ด้วยไง
First blood.
เก็บไปก่อน เฮ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยมันยิงอะไรกันอะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยแม่งกด skill ไม่ทัน อะไรจะโอ้โหมันเข้ามาข้างหลังอะ
Double kill.
หลังพี่เป็นโลมันแล้วนะ เฮ้ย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 เอาดีๆเพื่อนเอาดีๆ ผมไม่ได้ใช้ปืน AN94 ปืนใหม่ผมไงให้เด็กมันได้แบบว่าลำพองใจไปก่อนและ skill หาเนี่ยแม่งใช้ยังไงเนี่ย <laughs> แม่งใช้ยังไงวะคุณผู้ชมมาแล้ว AN94 มันได้ใช้ AN94 ที่มันเพิ่งซื้อมาเอาเป็นว่ามันได้ buff ปืนมันใช้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหแม่งยิงอย่างนี้เนี่ยปึ้งปึ้งอย่างนี้เลยเหรอ เป็นไงเป็นไงเป็นไงมึงดู skill กูก่อน โอ้โหแม่งไม่ล่วงได้ยังไงวะงงเพื่อนเพื่อนมามามาเพื่อนมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันโยนอะไรมาวะช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนไปไหนหมด เละ เละเป็นโจ๊กเลยฮะ เจ็บมากเจ็บที่สุด เจ็บมากอยู่ด้านบน ไอ้ skill หานี่มันใช้ยังไงวะเอาเพื่อนล่วงโอ้โหแม่งวิ่งไปล่วงสภาพโอ้โหแม่งฝั่งแม่งเหลือเต็มเลยคุณผู้ชม โอ้โหไม่โดน สามไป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  ยิงอัดยิงอัดเข้าไป เฮ้ย
Double kill.
เรียบร้อย
Triple kill.
ว้าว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  ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่จริงจังนะหน้าตาจะออกแนวจริงจังเลยอะถ้าเล่นแบบแนวเนี้ยคุณผู้ชมเข้าใจไหมไอ้ปืนหานี่ผมเปลี่ยนปืนได้ไหมคุณผู้ชมผมอยากไปเล่นปืนอื่นมากเลยตอนนี้ความรู้สึกผมนะผมแบบไม่โอเคกับการใช้ปืนไอ้ที่เราเพิ่งซื้อมาเลยฮะแต่ก็นะเพื่อคนดูนะครับคือซื้อมาแล้วก็อยากเห็นก็โอเคหลังจากนี้แหละคือของจริง ซ้ำก่อน
First blood.
โอ้โหแม่งปืนแม่งระยะไกลกว่า ไอ้ปืนมันทำดีแล้วแต่ปืนมันสู้ไม่ได้ อ๋อเพื่อนยอม ฮัลโหลคุณหมอ ไอ้นุ่มเหลือตัวเดียวอย่าพี่ผิดหวัง
Double kill.
ต้องอย่าง มันไม่เสียแรงเลยที่ผมปั้นมันมาไอ้มหาเทพเด็กข้างบ้านผมนะโตมากับผมเลยอ่ะคือรู้เรื่องมาด้วยกันเลยเดินตามตูดต้อยต้อยพี่ปิมครับผมอยากเล่น Free Fire ให้เก่งทำยังไง ผมบอกเลยมึงอยากเล่นให้เก่งอ่ะมึงไปดูคนอื่น <laughs> กูมีแต่ความฮาเท่านั้นแหละที่ให้มึงอ่ะ
ปักธงโชว์หน่อยครับ
เฮ้ยเด็กมันขอปักธง ให้ทำไง เด็กมันขอให้ทำไงอ่ะผมก็พยายามสนอง need น้องๆตลอดเพื่อนโดนอยู่ข้างบนไอ้มหาเทพพี่มาแล้วมหาเทพพี่มาช่วยเองละตัวพี่อยู่ไกลๆกว่าน้องคนอย่างพี่จะไม่ปล่อยให้น้องอยู่เดียวดาย พี่โดนหมอกแดกพี่โดนหมอกแดกน้อง ล่วงน้อง
Double kill.
ล่วงน้องมหาเทพพี่จัดให้เราน้อง น้องน้องพี่จัดให้เราน้อง พี่กลัวมหาเทพพี่กลัวมหาเทพ มหาเทพพี่กลัว
Triple kill.
พี่ทำอะไรลงไปพี่ทำอะไรลงไปพี่ไม่รู้ตัว เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ แต่เหมือนว่าเราได้ save ทีมเอาไว้นะครับเมื่อสักครู่นี้แบบงงๆเลยฮะ
First blood.
สวยสวย หุยหลัง สายมา ขวาเข้ามา โอ้โหแม่งไม่ตาย พยายามเจาะไอ้วอลครับ ลวก ไม่ต้องชุบ ผมอ้อมครับ ผมพยายามอ้อม วิ่งชิบหายวิ่งนอกวงวิ่งนอกวงวิ่งนอกวงกูทำอะไรลงไป ซ้ำไปเลยน้องจะไปกดเต้นใส่เขามันไม่ดีมันดูไม่มีมารยาทน้องเอ็งจะอยู่ทีมพี่เอ็งต้องมีมารยาทเด้อ
Double kill.
หน้าจานนี้บ้างคนสุดท้าย
Triple kill.
นำก่อนแล้วอย่าแอค อย่าดึง คนที่ใส่แว่นออฟตัสเขาไม่ชอบนี่ลูกค้าไม่รักไหวหรอ เฮ้ย พี่ยอมเองไงมหาเทพเองเล่นดีจริงเด็กเล่นดีจริงนะแต่ เห็นแมตช์ก่อนแมตช์สุดท้ายใช่ไหม damage ดู3830เฮ้ยช่างตัดต่อมึงอย่าตัดพรุ่งนี้ทิ้งมึงเสริมอัดเข้าไป เฮ้ย คนแบกทีมมันอยู่ตรงนี้ไปดูอะไรกัน เหนื่อยใจอ่ะ วันนี้ขอบคุณมากครับชื่นชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งเจอกันคลิปต่อไป